สวัสดีผู้ติดตามทุกคนแล้วก็เพื่อนๆที่รักฟุตบอลทั้งหลายนะครับวันนี้แอดจะมาสปอยข่าวเล่าเรื่องอะไรกันบ้างไปชมเลยนะครับซัปโปโรนะครับก็เก็บ3แต้มแรกได้แล้วนะครับจากการบุกไปชนะบราบิดอาคิตะไป3-1นะครับโดย3ประตูนะครับสุภโชคมีส่วนร่วมทั้ง3ประตูเลยนะครับเจ้าบ้านนะครับบราบิดอาคิตะนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของซัปโปโรนะครับเจ้าบ้านอยู่อันดับที่9มี6คะแนนนะครับส่วนซัปโปโรยังหาคะแนนไม่เจอนะครับอยู่อันดับที่20นะครับวันนี้นะครับไดกิอิวามาสะนะครับก็จัดตัวผู้เล่นมาในระบบ 4-4-2 ครับโดยมีสุภโชคนะครับอยู่ในแดนหน้าคู่กับบากาโยโก้นะครับแล้วก็ปีกซ้ายอาโอกินะครับส่วนกองกลางก็มีทาคามิเนะกับบาบะนะครับส่วนผู้รักษาประตูซูกิโนะที่ได้รับการบาดเจ็บนะครับทางทาคาโนะก็ลงมาแทนนะครับผมในนาทีที่ 15 นะครับสุภโชคได้บอลตรงหน้าเขตโทษนะครับก่อนเปิดบอลข้ามกองหลังของอากิตะนะครับให้กับอาโอกินะครับอาโอกินะครับก็หลอก1จังหวะก่อนปั่นบอลหนีมือผู้รักษาประตูเข้าไปนะครับลูกแรก ส่วนลูกนี้นะครับสุภโชคก็ได้เครดิตเป็นคนแอสซิสต์ไปนะครับในนาทีที่ 23 นะครับสุภโชคก็ได้บอลตรงกลางนะครับก่อนส่งบอลให้อาโอกิบริเวณนอกเขตโทษทางซ้ายมือนะครับแล้วก็อาโอกินะครับเปิดบอลเข้าเสาแรกนะครับคอนโดวิ่งปาดหน้าแซงกองหลังของอาคิตะแปบอลเข้าประตูแบบเผาขนนะครับก็ซัปโปโรนำ 2-0 นะครับในนาทีที่ 48 นะครับสุภโชคเปิดบอลจากลูกเตะมุมทางด้านซ้ายมือนะครับบอลโค้งเข้าหาประตูนะครับบาบะหม่งเสยบอลเข้าตรงหน้าประตูนะครับก่อนกองหลังอาคิตะนะครับเคลียร์กันไม่ขาดครับบอลตกตรงหน้าของเอซูเมะนะครับเข้าทางปืนก่อนยิงเข้าไปซัปโปโรก็นำไป3-0ครับในนาทีที่ 51 นะครับฟาบิสอาคิตะนะครับก็มาได้ลูกประตูตีไข่แตกนะครับจากการหม่งของโคมัตสึนะครับในนาทีที่ 51 นะครับส่วนสุภโชคนะครับถูกเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่ 82 โดยนิชิโนะนะครับลงมาแทนสุภโชคนะครับก็จบเกมนี้ไปนะครับทางบาบิอาคิตะนะครับก็แพ้คอนซาโดเล่ซัปโปโรไป1-3นะครับโดยสถิติของสุภโชคนะครับโดยในแมตช์นี้นะครับลงเล่นไป 82 นาทีแอสซิสต์ไป 1 ลูกนะครับมีส่วนร่วมในการทำประตูไป 2 ลูกนะสัมผัสบอลไป 29 ครั้งนะครับส่งบอลสำเร็จ 20 ครั้งจาก 23 ครั้งนะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็เป็น 87% นะครับส่วนตารางคะแนนนะครับคอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับก็อยู่ที่ 19 นะครับโดยแข่งไปแล้ว 5 นัดมี 3 คะแนนนะครับนัดต่อไปนะครับคอนซาโดเล่ซัปโปโรนะครับต้องไปเยือนเอฮิมะ FC ของเอกนิษฐ์นะครับในวันที่ 23 มีนาคม 2568 นะครับ เรามาต่อที่เอกนิษฐ์ปัญญาของเราต่อกันเลยนะครับวันนี้นะครับเอกนิษฐ์ปัญญาก็ได้ลงเป็นตัวจริงนะครับ 11 ตัวจริงของเอฮิเมะนะครับเจ้าตัวเนี่ยครับได้ลงเล่นประมาณ 64 นาทีนะครับโดยในเกมนี้นะครับเอกนิษฐ์ก็อาจจะไม่ได้มีส่วนร่วมในเกมมากนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วบอลจะไม่ค่อยถึงนะครับจะยืนอยู่ในแดนหน้านะครับค่อนข้างที่จะโดดเดี่ยวแล้วก็ในส่วนของทีมเนี่ยครับก็ยังไม่ค่อย ที่จะมีทีมเวิร์กที่ดีมากนะครับโดยอิฮิเมะนะครับก็ได้ประตูแรกจาก ทางคุโบตะนะครับไปก่อนในนาทีที่ 8 นะครับส่วนเจฟยูไนเต็ดนะครับก็ได้ประตูนะครับ 5 ประตูรวดเลยนะครับจากอิชิกาวะในนาทีที่ 21 นะครับโกยะนะครับนาทีที่ 50 นะครับอิชิกาวะนะครับนาทีที่ 56 นะครับพารินโยจูเนียร์นะครับในนาทีที่ 72 นะครับปิดท้ายประตูที่ 5 จากโยโกยามะนะครับก็ในเกมนี้ก็ผลงานของเอกนิษฐ์เรานะครับก็ยังไม่ได้เห็นอะไรที่มันชัดเจนนะครับส่วนแมตช์หน้าของเอฮิเมะนะครับก็ต้องเจอคอนซาโดเรซัปโปโรนะครับในวันที่ 23 มีนาคม 2568 นะครับส่วนตารางคะแนนของเอฮิเมะนะครับก็อยู่อันดับที่ 20 นะครับแข่งไป 5 นะครับมี 1 แต้มนะครับเรามาปิดท้ายด้วยข่าวของเอกนิษฐ์แล้วก็ทางสุภโชคสารชาติเนาะที่จะเจอกันในแมตช์หน้านะครับก็เหมือนเป็นไทยดาร์บี้แมตช์นะครับแต่ว่าก็พยายามลุ้นให้ทั้ง2คนนะครับได้ลงสนามด้วยเนาะโดยหลังจากที่ทั้ง2คนนะครับ อย่างสุภโชคสารชาติแล้วก็เอกนิษฐ์ปัญญานะครับได้ลงสนามให้กับต้นสังกัดพร้อมกันในศึก J2 ในฤดูกาล 2025 นะครับในแมตช์ที่ 5 นะครับสุดสัปดาห์ที่แอดพูดไปเมื่อกี้นะครับซึ่งก็จะเป็นตัวจริงทั้งคู่นะครับโดยรายงานของเช็คนะครับลงเป็นตัวจริงทั้ง2เกมติดต่อกันครับส่วนทางเจ้าบุ๊กนะครับได้ลงเป็นตัว จริงในเกมแรกก็คือวันนี้นะครับศึก J2 ฤดูกาล 2025 นะครับในแมตช์ที่ 6 นะครับก็คือวันที่ 23 มีนาคม 2568 นะครับเอฮิเมะนะครับทางเอฮิเมะนะครับก็จะเจอกับคอนซาโดเรซัปโปโรนะครับในวันที่ 23 มีนาคม 2568 นะครับเวลาเที่ยงตรงนะครับก็อยากจะให้มีถ่ายทอดสดเนาะหาดูยากโอเคงั้นก็ข่าวก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าแอดพูดผิดประการใดต้องขออภัยไว้ที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้แอดขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ